ผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะในเรื่องการงานถือว่าเด่นมากโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินนะคะในหน้านะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆแต่หากคุณนะคะเกิดวันอังคารและคุณทำงานค้าขายอาจจะมีปัญหาติดๆขัดๆนะคะเกี่ยวข้องกับการเจรจาและการพูดจาค่ะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นยังไม่ค่อยได้ดั่งใจค่ะการเงินของคุณนั้นอาจจะถูกขัดนะคะหรืออาจจะทำให้เงินที่ไหลเข้ามานั้นนะคะ ไหลเข้ามาถึงแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ความรักค่อนข้างที่จะดีค่ะเพราะว่าคนรักเอาอกเอาใจผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ